ทำไมฆาตกรคนหนึ่งที่ทั้งส่งจดหมาย ทั้งรหัสลับมาเย้ยตำรวจเมื่อ 50 กว่าปีก่อน ถึงยิ่งเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจกันอยู่เลยคะ สวัสดีค่ะ นี่คือการคุยเจาะลึกจากข้อมูลที่เรามีนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคดีฆาตกรจากราศีหรือว่า Zodiac Killer ค่ะ ที่ทิ้งความกลัวแล้วก็คำถามเยอะแยะไว้เลย
ครับ เป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ ช่วงปลายปลายยุค 60 นะครับ มีการโจมตีที่เขายืนยันแล้วเนี่ย 4 ครั้ง เสียชีวิตไป 5 คน บาดเจ็บอีก 2 คน
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่ทำให้คดีนี้มันแบบโด่งดังขึ้นมาเนี่ย คือการสื่อสารจากตัวฆาตกรเองเลย
อ๋อค่ะ ที่ส่งจดหมายมา
ใช่ครับ มีจดหมายเย้ยหยัน มีรหัสลับซับซ้อน แล้วก็ใช้ชื่อ Zodiac กับสัญลักษณ์รูปเป้าเล็งนั่นแหละครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ข้อเท็จจริงมีอะไรบ้าง ข้อความที่ถอดได้มันว่ายังไง แล้วก็อะไรที่มันยังลึกลับอยู่
งั้นเราเริ่มจากเหตุการณ์ที่ยืนยันแล้วก่อนเลยนะคะ ทั้งหมดนี้เกิดติดติดกันเลยนะ ช่วงธันวา68 ถึงตุลา 69 ที่ถนนเลคเฮอร์แมน
ครับ
บลูร็อกสปริงส์ทะเลสาบเบอรี่เอสซาแล้วก็สุดท้ายคือฆ่าคนขับแท็กซี่พอลสไตน์ที่ Presidio Heights
ใช่ครับ เหยื่อที่เสียชีวิตก็มีเดวิดฟาราเดย์ เบ็ตตี้ลูเจนเซน ดาลีนเฟอริน ซิซิเลียเชพฮาร์ด และก็คุณพอลสไตน์ส่วนที่รอดมาได้ก็คือไมเคิลมาร์โชลกับไบรอันฮาร์ตเนล
ค่ะ วิธีลงมือก็ต่างกันไปนะคะ มีทั้งใช้ปืน 22 บ้าง 9 มิลลิเมตรบ้าง แล้วก็มีที่ทะเลสาบเบอรี่เอซานั่นคือใช้มีดแทงเลย
โหดเหี้ยมมาก แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือจดหมายกับรหัสลับส่งไปที่หนังสือพิมพ์ตำรวจ
ครับผม คือมันมีเอกลักษณ์มากเลยนะ น้ำเสียงเย้ยๆ สะกดคำผิดๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีชื่อ Zodiac สัญลักษณ์รูปเป้า แถมขู่ฆ่าเพิ่มอีกบอกว่าจะสะสมธาตุไว้ใช้ในชีวิตหลังความตาย
ใช่เลยครับ ประเด็นรหัสลับเนี่ยน่าสนใจมาก คือเขาส่งมา 4 ชุด ที่รู้จักกันก็ Z408 Z304 Z13 แล้วก็ Z32
ค่ะ
ตัว Z408 เนี่ยมี 408 ตัวอักษร ถอดได้เร็วเหมือนกันนะ อาทิตย์เดียวเองมั้ง โดยคู่สามีภรรยาหาเดน
อ๋อ นักถอดรหัสสมัครเล่น
ครับ เนื้อหาก็ ตรงๆเลย บอกว่าฆ่าคนเพราะสนุก แล้วก็สะสมทาส
น่ากลัวจัง แต่รหัส C340 นี่สิคะ ที่เป็นปริศนาอยู่นานมาก
นานจริงครับ 51 ปี เพิ่งจะมาถอดได้สำเร็จเมื่อปี 2020 นี้เอง
โห ตั้ง 51 ปี แล้วใครถอดได้คะเนี่ย
เป็นทีมแบบ นานาชาติเลยครับ มีเดวิดโอแรนแช็กเป็นโปรแกรมเมอร์ แซมเบลกนักคณิตศาสตร์ประยุกต์ แล้วก็เยลส์ฟานไอค์เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์
ค่ะ
คือเขาใช้ทั้งการคำนวณ ใช้โปรแกรมพิเศษช่วยกัน จนได้ข้อความออกมาซึ่งก็แปลกๆเหมือนกันนะ
ว่ายังไงคะ
เขาปฏิเสธว่าไม่ใช่คนที่โทรไปออกรายการทีวี บอกไม่กลัวห้องรมแก๊ส เพราะมันจะส่งเขาไปสวรรค์ แต่สะกดผิดนะครับ เป็น Paradise เร็วขึ้น แล้วก็บอกว่ามีทาสพอแล้ว
โห สะกดผิดด้วย
ครับ ทาง FBI ก็ยืนยันแล้วว่าการถอดรหัสนี้ถูกต้อง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ารหัสที่เขียนด้วยมือมา 50 ปีก่อน มันจะซับซ้อนขนาดนี้ แล้วยังต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกมาช่วยกันแก้ แสดงว่าเทคโนโลยีกับความร่วมมือมันช่วยได้จริง ๆ แล้วอีก 2 รหัสที่เหลือล่ะคะ Z13 กับ Z32
สองอันนั้นมันสั้นมากครับ 43 มี 13 ตัว 432 มี 32 ตัว คือ พอสั้นไปการจะวิเคราะห์ให้ได้ความหมายเป๊ะๆ มันยากมาก อาจจะมีหลายคำตอบที่เป็นไปได้ ก็เลยยังแก้ไม่ได้ชัดเจนครับ
ส่วนเรื่องการสืบสวนคดีนี้ก็คงซับซ้อนเหมือนกันนะคะ เห็นว่ามีหลายหน่วยงานเข้ามาทำ
ใช่ครับ ทั้งตำรวจซานฟรานซิสโก FBI แล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นอื่น ๆ ด้วย คดีมันเหมือนจะเงียบ ๆ ไป แต่จริง ๆ ก็ยังเป็นคดีที่เปิดอยู่ไม่ได้ปิดไปนะครับ
แล้วผู้ต้องสงสัยล่ะคะ มีใครที่เข้าข่ายบ้างไหม
ผู้ต้องสงสัยนี้มีเยอะเลยครับ แต่ว่ามีคนเดียวที่ตำรวจเคยเรียกว่าระบุชื่อออกมาเลยก็คืออาร์เธอร์ลีอัลเลน
อ๋อ คนนี้เคยได้ยินชื่อค่ะ
ครับ เป็นอดีตครู มีประวัติอาชญากรรมทางเพศ มีพยานชี้ตัว มีหลักฐานแวดล้อมบางอย่าง แต่ว่าสุดท้ายมันไม่มีหลักฐานทางกายภาพหรือ DNA มามัดตัวเขาได้จริง ๆ จัง ๆ แล้วออลเลนก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยตั้งแต่ปี 92
แต่ก็ยังเห็นมีทฤษฎีใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ นะคะ อย่างเร็วๆ นี้ก็มีกลุ่ม The Case Breakers บอกว่าเจอตัวแล้วชื่อ Gary Francis Post
อ่า ใช่ครับ กลุ่ม The Case Breakers นี่เขาเป็นนักสืบเอกชน เขาก็เสนอข้อมูลที่เขาเชื่อว่าโยงโพสต์กับ Zodiac ได้ แล้วก็พยายามจะโยงไปถึงคดีเชอรี่โจเบตส์ที่ Riverside ปี 1966 ด้วย
แล้วทางการว่ายังไงคะ
ก็ยังไม่มีการยืนยันจากหน่วยงานไหนเลยครับ ทางตำรวจ Riverside เองก็บอกว่าไม่เชื่อว่าคดีเบตส์เกี่ยวกับ Zodiac ส่วน FBI ก็ยังบอกว่าคดี Zodiac เนี่ยยังปิดไม่ลง
นอกจากเรื่องผู้ต้องสงสัย มันมีอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เห็นในเน็ตบางที่เขาคุยกันว่า เรื่องราวที่เราได้ยินเกี่ยวกับ Zodiac โดยเฉพาะจากหนังสือของคุณโรเบิร์ตเกรย์สมิธเนี่ย อาจจะไม่ตรงกับเอกสารตำรวจทั้งหมด
ครับครับ มีการพูดถึงประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ศึกษาคดีนี้ลึกๆหน่อย เขามองว่าหนังสือเกรย์สมิธที่คนอ่านเยอะมากเนี่ย อาจจะ ไม่ได้สะท้อนทุกอย่างในแฟ้มตำรวจจริงๆ
ยังไงคะ
ก็มีข้อสังเกตว่าเกรซสมิธอาจจะให้น้ำหนักกับผู้ต้องสงสัยที่เขาสนใจเป็นพิเศษคืออาร์เลนนะครับ แล้วก็อาจจะตีความหลักฐานบางอย่างให้มันเข้ากับทฤษฎีของตัวเองไปบ้าง
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่ข้อถกเถียงนะครับ ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน แต่ก็ทำให้เห็นว่าเรื่องดัง ๆ เนี่ยมันก็มีการตรวจสอบตีความใหม่ได้ตลอดเวลา
แล้วที่โซเดียกเขาอ้างว่ามีเหยื่อตั้ง 37 คนล่ะคะ อันนี้มีความเป็นไปได้ไหม หรือมีคดีอื่นที่สงสัยว่าอาจจะเป็นฝีมือเขาอีก
มีครับ มีหลายคดีที่ถูกโยงเข้ามาอย่างคดีเชอรี่โจเบสที่พูดถึงไป หรือคดีท่าคู่รักโดมิงโกสกับเอ็ดเวิร์ดส์ที่ซันตาบาบาราปี 63 นู่นเลย หรือเหตุการณ์ลักพาตัวแคทลีนจอห์นส์ปี 70 ที่หนีรอดมาได้ หรือการหายตัวไปของดอนน่าลาสที่เลคทาโฮปี 70 เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าสำคัญคือต้องย้ำว่ายังไม่มีการยืนยันความเชื่อมโยงพวกนี้อย่างเป็นทางการเลยนะครับ ถึงโซเดียกจะโมว่า 37 คน แต่ที่ยืนยันได้จริง ๆ จาก 4 เหตุการณ์นั้น คือเสียชีวิต 5 รอดชีวิต 2
สรุปก็คือ ผ่านมา 50 กว่าปี ถอดรหัสสำคัญได้แล้ว มีผู้ต้องสงสัย มีทฤษฎีต่างๆ นานา แต่ตัวจริงของฆาตกรจากราศีก็ยังเป็นปริศนาอยู่ดี
ถูกต้องครับ มันเป็นส่วนผสมของความโหดเหี้ยม การสื่อสารที่ท้าทายมากๆ แล้วก็ปริศนาที่ยังแก้ไม่หมด ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้คดีโซดีแอคยังคงฝังอยู่ในความสนใจของผู้คนมาตลอด
น่าคิดต่อเลยนะคะว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้คดีที่ปิดไม่ลงแบบนี้ มันยังดึงดูดใจเราได้นานขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะรหัสอีก2ชิ้นที่รอคนมาแก้ หรืออาจจะเป็นธรรมชาติของคนเราที่ไม่ชอบเรื่องที่มันค้างคาจบไม่ลงสำหรับการคุยเจาะลึกวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ